แฟนเพจ mk Restaurant ได้เผยแพร่คำชี้แจงของ mkgroup ที่ได้ประกาศชี้แจงข้อเท็จจริง กรณีการสนับสนุนงานวิ่ง Run for Destination สองพันยี่สิบห้า โดยระบุว่าด้วยความตั้งใจของบริษัท mk Restaurant Group จำกัดมหาชน ที่ต้องการสนับสนุนให้คนไทยมีสุขภาพดีมาโดยตลอด ซึ่งกิจกรรมงานวิ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่บริษัทเข้าร่วมสนับสนุนต่อเนื่อง รวมถึงการสนับสนุนงานวิ่ง Run for Destination สองพันยี่สิบห้า ด้วยเช่นกัน จากเหตุการณ์ที่ผู้จัดงานกิจกรรม Run for Destination สองพันยี่สิบห้า ยกเลิกงานอย่างกระทันหัน สร้างความเสียหายกับนักวิ่งและผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้บริษัทขอยืนยันว่าบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจัดงาน และการยกเลิกงานแต่อย่างใด ทางบริษัทเป็นเพียงผู้สนับสนุนงบประมาณส่วนหนึ่ง ตามที่ผู้จัดงานนำเสนอ ทั้งนี้ทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อบริษัทและผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยบริษัทกำลังเตรียมข้อมูลเพื่อดำเนินการทางกฎหมายกับผู้จัดงานในลำดับถัดไป